Zombie Apocalypse.
โอเคครับ กลับมาอยู่ใน game Dead by Daylight Mobile อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาเล่นเป็นฆาตกรทางด้านของ Trapper นะครับ เดี๋ยวมาดูสิครับว่าวันนี้เราจะเก็บ sur ได้กี่คนนะครับ ใครอยากเป็นกำลังใจก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ วันนี้เราได้จัด perk มืดมนมาอีกแล้วนะครับ โดยที่ perk มืดมนเป็นยังไง ก็คือทำให้ sur นะครับมองเห็น trap นั้นยากนะครับ เราจะวางไว้ยับยับทั่วเลยนะครับ นี่ฮะ วางในจุดที่เขาไม่ค่อยสังเกตกันนะครับ หรือไม่ค่อยมีคนวางอะไรประมาณนี้ มีคนอยู่ในโรงงานครับ เบสเมมอยู่ในนี้เลยนะครับ วางในจุด อ้าว อยากจะโดนใช่ไหม เดี๋ยวพี่จัดให้ มาแล้ววิ่งไปแล้ว คอเด็ด รอครับ ไม่เห็น ไม่เห็นเจอหลอกไฟแล้ว งง เรียบร้อยครับ 1 ลายครับ คอเด็ด เขาก็ปั่นเสร็จไปแล้ว1เครื่อง ตี้นี้ถือว่าปั่นไวมากครับ มีคนมาช่วยแล้วครับ อันตรายนะ ช่วยเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนแตกนะ บอกแล้วว่าเพื่อนแตกนะ คอเด็ดโดนแขวนรอบ2แล้วครับ มากระทืบเครื่องก่อนเลยครับ โอ้โห ถือว่าช่วยกันไวครับตีนี้ โหแล้วฮิว ไวด้วย อ้าวอ้าวอ้าวเจนโรเมโร อ้าว อะไร อะไร กระโดดตันตู้เหรอ จะตันตู้เหรอ ง่ายไปไหม ไป รู้สึกเหมือนคอเด็ดจะเข้าตู้หรือเปล่าครับ <laughs> เพราะได้ยินเสียงตู้เปิดครับ แล้วก็ปิดทึกตักทึกตักเลยครับ แขวน2แล้วครับจังหวะนี้ ในเวลาอันสมควรครับ ติดกับดัก ติดกับดักเหรอ สายจุกเหรอ ฮะ เธอมันสาย support ไม่ใช่เหรอ อะไร อะไร ไป เมโทมัส เจอกับดักมืดมนเด้ดังหัวอะไรเมื่อกี้ เขาช่วยเจนโรเมโร เขาช่วยคอเด็ตครับ แล้วก็ออกขวาไปช่วยเจนครับ อันตรายนะ อันตรายนะ อะไร เจนโรเมโร เขาจะสตันตู้อย่างเดียวนะฮะ เมคโห มีสปรินต์ด้วย อือหือ คิดว่ารอดไหม กระทืบเครื่องก่อนครับ จังหวะนี้ ไป เมคโทมัส จะจุกเลย จะจุกใช่ไหม ไป support กันดีเหลือเกินนะตีนี้ เจนรู้สึก ผมฟันเขาอยู่แถว อ้าวลุกไปแล้วครับ ลุกไปแล้ว อ้าวเสียงดัง เสียงดังเสียงดังก็แตกไปอ้าวมีอยู่นี่คนหนึ่ง คอเด็ก แตกไป โอ้โห support กันดีมากครับทีนี้ โดนครับเจน หนูชื่อเจนมากับเพื่อนแล้วก็มากับฝูงโดนไปคอเด็ด support เหรอ เนียนไหม เอ้ย วิ่งติดกองเหรอวิ่งติดกองเหรอ ไม่เป็นไรครับค่อยๆเก็บไปทีละตัว เหมือนมีคนไปแล้ว เจนเสาเดิมนะครับ เจนแตกครับ จังหวะนี้เขาน่าจะไป regroup ก่อนนะ ไม่ฮะเขาจะมา support เมโทมัสเมโทมัส ให้เมโทมัสเป็นเหยื่อล่อเหรอ คิดว่ารอดไหม ไปเมโทมัส แตกสองครับ วางครับ ตอนนี้ทีมเขาเจ็บสองแล้วครับ มีคนอยู่แถวนี้ แถวเครื่องครับ หาอีกคนครับเราจะเก็บ4ครับ เครื่องเขาตอนนี้ไม่ไปไหนเลยนะครับเพราะว่า มัวแต่ support อยู่ ไม่รู้ว่าเนียนอยู่ไหนตอนนี้ คนหนึ่งเขาก็เจ็บด้วยนะครับ เราจะวางไว้มั่วๆครับ เพื่อนเขาเลือดจะออกตัวตายอยู่แล้วครับจังหวะนี้ คือ บางคนเขาก็จะมีหลักการในการวางกับดักนะครับของแต่ละคนนะครับ แต่สำหรับเราคือ พยายามวางตรงที่มีหญ้าทึบๆนะครับ เพราะว่า กับดักของเรามันมืดอยู่แล้วครับ คีคอเด็ดอยู่แถวนี้ คิดว่าเขาน่าจะคลานไปหาเพื่อนมันครับ ไม่เป็นไรครับ ไล่ล่าต่อไป เขาน่าจะอยู่ใกล้ๆกันแล้วครับจังหวะนี้ เจอแล้วครับ เจอคู่ครับ เรียบร้อย บอกแล้วครับ <laughs> พยายามวางในสิ่งที่คนเขาไม่อยากวางครับ <laughs> แตกไปครับ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เขาเด็ดอยู่แถวนี้นี่นะ ไปไหนนะ ไปไหนนะข้อเด็ด เราหาหลุมก่อนก็ได้ครับ คอเด็ดเขาน่าจะไม่มีลูกเองนะครับ ไม่รู้ว่าคอเด็ดจะเจอก่อนหรือเราจะเจอก่อนนะครับหลุม เราเจอก่อนครับ กระทืบเลยครับ เรียบร้อยครับ คอเด็ดไม่มีอะดรีนาลีนนะครับ แล้วก็ ลูกเองไม่มีครับ แบบนี้เขาน่าจะแห้งตายครับ ถ้าเราหาไม่เจอ น่าจะแห้งตายนะครับ เรียบร้อยครับ <laughs> ก็เก็บสีไปอีกแล้วนะครับสำหรับ game นี้นะครับ โอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการเล่นเป็น add-on นะครับสำหรับ The Trapper นะครับ add-on นี้ก็ถือว่าโหดพอใช้ได้นะครับโหดูฝั่งเขาครับ มีทั้งเข็มฉีดยาแดงนะครับ แล้วก็โอ้โหมี ยาม่วงนะครับโอ้โห ยังไงต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงแทรกเข้ามานะครับ ยังไงต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ โอ้ดูแต่ละคนนะครับคอเด็ด เมกโทมัส เจนโรเมโรฮะผมว่าแล้วเขาต้องมี stun ตู้ฮะเห็นพยายามเข้าตู้บ่อยเหลือเกินนะครับ โอเคนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe นะฮะและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม <laughs> พูดเน่อเลย แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆ
I need you now. I need you now. I need you now. I need you.